กราบนมัสการค่ะพ่อครูดิฉัน ชุ่มจิตต์ ภิรมย์รักษ์ค่ะ อยู่ฐานงานกสิกรรมค่ะแล้วก็สิ่งที่ภูมิใจที่สุดที่ได้ทำแล้วก็คือได้ได้มาทำเกษตร ได้มาทำกสิกรรมค่ะได้ทำอาหารให้กับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ก็ภูมิใจค่ะที่ได้สร้างอาหาร แล้วก็จะพยายาม ที่ทำจะทำต่อไปก็คือตั้งใจฟัง ธรรมะที่พ่อเทศแล้วก็จะทำนำธรรมะที่พ่อเทศสอนมาปฏิบัติให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะกำลังจะสามารถทำได้ค่ะ สิ่งที่ติด ก็พยายามลดละ เลิกก็ตอนนี้ก็ติดพวกเรื่องกามคุณห้าค่ะ ก็ยังทำไม่ได้เท่าที่ควร ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ กราบนมัสการค่ะ